วันนี้เราจะมาทำ ASMR รีวิว ไม่ใช่รีวิวมั้งน่าจะใช่แหละ นี่ รถ Limited Edition ของ DIY ซึ่ง เราไม่รู้นะว่ามันออกตัวมาใหม่เมื่อ กี่วันแล้วไม่รู้ ซึ่ง มัน หมดสต็อกแล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน จากที่เราซื้อมาเมื่อกี้ พี่พนักงานเขาได้บอกเราไว้ว่า มันนั้น ไม่มีแล้ว มีแค่รถสักคันหนึ่ง ใน สามเนี่ยที่ มันยังมีเหลืออยู่ที่ไม่ใช่รถคันนี้รถคันนี้คือ เราแลกมันมาแล้ว ไม่รู้นี่เป็นรถคันสุดท้ายของโลกหรือเปล่า ไม่ก็จะมีอีกอะ แต่วันนี้เราจะมา unbox กันซึ่งเราต้อง unbox ดีมากๆเพราะนี่คือ limited edition แล้วก็ไม่มีอีกแล้ว แต่การที่เราอ่านคู่มือ นี่มันจะเป็น collect เอ้ย hammer car collection ที่จะเป็น collect all now นะตรงนี้ กดนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะเป็นรถที่แบบ จงจะเล่นคุณ ซึ่งเราวันนี้เรามีเป็นแขกรับเชิญพิเศษ นี่ด้านหน้าอยู่นี่ นี่คือกล้วยปากจูซึ่ง เราสามารถยืด มันแบบยังไงก็ได้ โอ้ อันนี้เรายืดค่อนข้างที่จะ skibidi มากเกินไปหน่อย มันน่าเกลียดมาก ไม่รู้ทำไม เราจะเอาตัวนี้มาเป็น มันจะเป็นแขกรับเชิญพิเศษทำไมเนี่ยเมื่อเราไม่ได้เชิญเขามาทั้งไหนแต่เขาเดินเข้ามาเองเฉยเลย เนี่ยน่ายิ้มมากเลย เป็นของเล่นเด็กที่แบบ ค่อนข้างที่จะ skibidi มากเลยทีเดียว มันจะมายืดได้ง่าย ง่ายๆมันยืดได้ มาเรา unbox กันเลย ซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็น รถที่ค่อนข้างที่จะ ออกแบบค่อนข้างน่ากลัวหน่อยนะ เพราะมีตาที่น่ากลัวมาก คุณดูเขาครอบครัวพวกเขามีตาหมดเลยซึ่งบอกเลยน่ากลัวมาก เราจะมาแกะกันเลย ต้องแกะถูกด้านหรือเปล่า หรือจะแกะต้องแกะตรงนี้ โอ้ย โอ้โน มันยังไม่พังโอเคยังดี นี่เป็น limited edition เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เนียนเนียนเนียนกริบที่สุด นี่จะเป็นตัวกล่อง ข้างในก็จะ ไม่มีอะไร ดูนี่ดูนี่ สงสัยอยากกินขนม แต่เราไม่ให้หรอกเพราะว่าเราให้ไปเยอะแล้วเดี๋ยวอ้วนมากเกินไป เราต้องแคร์ฟูกับ สุขภาพเป็นอย่างมาก สุขภาพของน้องกระต่ายเรา เพราะไม่งั้นกระต่ายหน้าช่องของเรามันจะ skibidi แล้วอ้วนเกินไป แล้วก็เดินไม่ได้แล้วก็ตาย ซึ่งหมดเลยนะได้เสียดายมาก แต่น้องยังอยู่นี่อยู่เลยนะ มานี่มานี่ ไม่มา ไปดูแล้วไปกินหญ้าตามสบายใจแล้ว ตัวกล่องก็จะเป็นแบบใสๆอย่างนี้เลย ถือว่าดีมากมาก โอ้นุ อันนี้จะเป็น ตัวรถนะตัวรถจะเป็น อย่างนี้ ซึ่ง ถ้าเราดูข้างหลังแล้วเนี่ย เขาเขียนไว้ว่า pull back and go แล้วก็ can open door เนี่ย เอ้ย open door ได้ ซึ่งมัน เป็นอะไรที่basic basic มาก แต่ว่าครั้งนี้มันน่าสนใจกว่าเดิมอีกถ้ามันน่าสนใจ ถ้าเขาเอาแบบไอ้ลูกกระตายนี่ออกมันจะแบบ จะค่อนข้างดีนะ แต่ว่านี่คือแบบเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาไง คุณดู ตระกูล DIY มีตาหมดเลย แม้ตั้งแต่ค้อนอะ ยันไอ้กล้วยแขกรับเชิญเราอะมันก็มีตาเหมือนกัน แล้วเราก็มีตากระต่ายตัวนั้นก็มีตานั่นน่ะ มันจ้องเราอยู่ดูดิมันจ้องเรา ใช่ มันนอนสบายมาก เราจะมาแกะกันเลย ซึ่ง เมื่อ ถ่าย take แรกแล้วก็ take ที่สองนั้นเราลืมไปเลยว่ามันมีตรงไขตรงนี้ ซึ่งเราก็เตรียมมันมาแล้ว เราจะมาไขกัน เราต้องดูก่อนมันไขด้านไหน ขอเวลาแป๊บนึง เออ นี่ไขผิดด้าน ต้องไขไปทางนี้ ถูกแล้ว ไขถูกแล้ว ออกแล้วหนึ่ง จะออกแล้วหนึ่ง เราไม่ใช่ เป็นแบบ วิศวกรเหมือนมาร์คโรเบอร์ที่แบบสามารถไขน็อตได้ด้วยความเร็ว 3 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรอก เราจะไขช้ามาก ซึ่งในระหว่างนี้เราทำ ASMR ไปด้วย โอ้ my god เอายากมาก ได้แล้วหนึ่ง นี่นี่ และอันที่สอง จะออกแล้ว อันที่สองมาดูออกเร็วเร็วกว่านะเนี่ยออกแล้วเนี่ย โอ้อ้าวตกใจหมดเลย ออกมาแล้ว จะเป็นอย่างนี้ ใช่ มันจะเป็นแบบ อย่างนี้แล้วก็คนขับไม่มีด้วยเราจะให้น้องกล้วยขับได้ไหม อู้อ้วนไปหน่อยขับไม่ได้ ตัวรถก็จะเป็นแบบทะเบียนนี่จะเป็น DIY 4500เหรอ ทะเบียนเท่มากแล้วก็ Mr. DIY ซึ่งเปิดประตูได้ เหมือนที่เขาบอกจริงแต่เปิดประตูแบบ แง้มมากเลยแทนที่จะเปิดแบบยิ้มแบบเปิด กว้างขวางแต่ไม่มีใครนั่งหรอกเพราะว่าไม่มีใครตัวเล็กเท่า มดเป็นนั่งได้หรอกหรือมดบ้านไหนจะขับรถได้ จริง อันนี้จะเป็นตัวที่กล่องที่ใส่มานะ ถือว่าดีมากเราจะเก็บกล่องไว้ไว้แล้วก็จะเก็บไว้อย่างดีๆเลย มันเป็น limited edition ซึ่งเราจะ เข็นเจ้ารถคันนี้ ไปกัน ตัวรถจะแบบเป็นที่เขาบอกเลย ให้ถอยหลังไปแล้วก็นี่ ซึ่งวันนี้ดีมากเพราะเรามาถ่ายตรงนี้พอดีเลย โอเคมา ถึงเวลาแล้วขอให้ไม่เข็นไปโดนกระต่ายที่นอนแบบสบายของเราอยู่ เราจะ นั่งเข็นตรงนี้ ไปกันเลย อย่างนี้เขาบอกนะให้ถอยหลังไป ถอยหลังแล้วก็ ไม่นะมันดังไปหน่อย ไม่นะกระต่ายมันกลัวเราเฉยเลย คือเลยทำร้ายมันแต่มันไม่หรอกเราจะเป็นรูปหัวมันแบบ ASMR เราไม่ถ่ายหรอก แต่วันหลังเราอาจจะมีแบบโอกาสได้ถ่าย ASMR กระต่ายกินสุด ASMR ให้กินขนมของมันแบบมีความสุข ซึ่งตัวเราจะเป็นตัวเราที่ เร็วมากแล้วก็ ไม่รู้ว่าคุณจะเห็นหรือเปล่านะแต่มันเขียนว่า Made in China เนี่ย <laughs> เหมือนกัน แขกรับเชิญของเราน้องกล้วยจะลองนั่งรถคันนี้ไป เอากล้องลงหน่อยดีกว่ามันจะได้เห็นเอา ไม้ มา เราจะให้แขกรับเชิญพิเศษของเรานั่งไปกันเลย ไป มันไม่ไปอ่ะ เนี่ยเราไปแล้ว ไม่นะมันเข็นชนขี่กระต่ายแล้วก็กระเด็น เฮดช็อต 10 เต็ม 10 10 เต็ม 10มันดีมาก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  ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ รีวิวน้อง รถมีตาสุดน่ากลัว ที่มาจากตระกูล DIY ซึ่งคุณสามารถซื้อรถหนึ่งในนี้ได้ แต่ว่าขอแสดงความเสียใจด้วย อันนี้ไม่รู้จะหมดหรือยังนะ แล้วพูดไปเฉย อาจจะหมดแล้วก็ได้ หรืออาจจะไม่หมด เพราะฉะนั้น bye bye เราจะไม่ตะโกนใส่ไมค์ตอนสุดท้ายเหมือนคลิปก่อนแหละ bye bye